โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
สภา
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้อั่งเปาหมื่นหนึ่ง
เออ
หยอกพันเดียว
กูรู้เรื่องจริง
ไม่พันหนึ่ง
ไม่จริง
เรื่องจริงกับพันหนึ่ง
อยากได้หมื่นหนึ่งไหมล่ะ
เฮ้ย ถ้าหนูให้พี่ก็เอา
อยากได้ไหม
อยากนะ
อยากได้ต้องจุ๊บหนูตอน
อยากนะไปพี่ซอนจุ๊บลูกพี่หน่อย
ไม่มึงอะมึงจุ๊บดิ
พี่ซอนจุ๊บลูกพี่ทีนึงเร็ว
มึงอะจุ๊บ
เนี่ยได้เลยเนี่ยคนละหมื่นพี่จุ๊บทีเดียวเอง
คนละหมื่นอะไรเล่ามึงอะจุ๊บ
ไง
เฮ้ยไอ้มาตัน
เอาลูกพี่ยัง
มึงจุ๊บก่อน
คนอะไรไม่รักลูกตัวเอง
รักกูรักลูกกูเสมอแหละ
เอ้าแล้วทำไมไม่เนี่ย
เอามึงจุ๊บก่อนดิ
เอาพี่จุ๊บก่อนดิ
อ่ะจุ๊บพร้อมกันปะล่ะ
อ่ะหนึ่ง
สองสาม น่าเหี้ยเชิงหนา เหลี่ยมหนาเต๋อ เเหลี่ยมหนาเต๋อ
พี่เหลี่ยมผมอะ
มึงเหลี่ยมกู
พี่เหลี่ยมผมอะเมื่อกี้ เอาตรงนะพี่กับผมนี่เข้ากันได้ดีนะพี่ซอน ใช่ไหม
นะ
พี่พี่เลือกผมเลยนะเนี่ย
มึงไม่จุบกูจุบไรสัตว์
ไม่เลยเอง
อืมว่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ ให้พี่ให้ให้พี่มาดันคนเดียว
อ่ะแล้วให้กูจุบเพื่อไอ้มาดันไอเด็กขี้อ่ะ คือป้ามันไม่ให้มันให้ผู้ชาย
เฮ้ย
ชอบจริง
นี่แหละลูก
นี่แหละไอ้เกล
นี่แหละไอ้เกล
นี่แหละไอ้เกล ไอ้มาดันจูไปเร็ว
ๆนี่หมื่นหนึ่งผมไม่หานะ
อะไรนะ
หมื่นหนึ่งผมไม่หานะ
มึงเหี้ยเนาะ
เอาได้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 อ๋อ
จุ๊บสิ
คนคนไรนี่คนไรนี่คนไรนี่เนาะ
เออ
ทีเดียวนะทีเดียวนะ
เออทีเดียวทีเดียว อะไรวะนะ
อ่ะๆไม่เอา
ไอ้มาดันจุ๊บดี
จุ๊บหมัว
ไอ้มาดัน
จุ๊บหมัว
จุ๊บมั่วเร็วจุ๊บมั่วทีเดียว
ไม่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 
แม่กับสาวคนอื่นจุ๊บได้เนาะพอจุ๊บหนูนิดนึงทำเป็นจุ๊บไม่ได้
เออมึงไม่รักน้องหรอ เนี่ยมิเกลนี่มาดันมารังเกียจ
เออ
จริง
ที่กับสาวอ่ะกับช่างอ่ะจุ๊บนู้นจุ๊บนี่ มีชมมีเธอมีที่
เกลเกลเกลไอเกล
อันนี้อันนี้อันนี้
ว่าแต่เขาเลย
เก็บกดหรือเปล่าลูก
เอง เองก็ทำแบบนั้นกับทุกคนยกเว้นป้าเหมือนกันลูก
ไม่เคยอ่ะป้าจะพูดหนูไม่เคย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยใครตกรถ
อะไรวะนะ
ช่างแม่ง
เออ
เอา
เสียง
ไม่ทำ
จุ๊บไงนี่ไงจุ๊บอยู่
นี่ไงจุ๊บแล้ว
เออให้สามสี่จุ๊บด้วย
นี่ไงสามสี่จุ๊บเลยมามาสามเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าเร็ว
เฮ้ยใครมีข้าวอีกปะ
สามเจ็ดห้าสามเจ็ดห้า
ไม่มีเลยครับ
พี่มีใครเหลือข้าวไหม
นี่เชฟมาพอดี
โอ้โหพอดีเลยครับ
มีสเต็กครับ
เรียกใครอ่ะ
แก๊งเลยไหมพี่เงินแก๊ง
ซื้อเลย ลงมาซื้อ
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
โม่มีหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งได้กี่จานนะคะ
โอ้โห
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
พี่มาดันจุ๊บก่อน
ว่าไง
จุ๊บก่อน
เก้าพัน
ไง
ได้สิบสามจานครับ
โอเคโอเคกระเป๋าอะไรคะหมื่นหนึ่งใช่ไหม
เอ่อเก้าพันเจ็ดห้าสิบครับกระเป๋าเจ็ดหกสาม
จุ๊บก่อน
เก้าเจ็ดห้าศูนย์
มา
มึงก็จุ๊บน้องไปดิ
ลองลองลองแบบยุบน้องโชว์หน่อยดิ
เจ็ดหกสามครับ
ไม่ฮะ
อ้าวน้องเลย
เคสไหนอ่ะ
มามาทุกเคสเลยครับที่อยู่สภา
กระเป๋าแปดสี่แปด
หนูถอดรองเท้ามาหน่อยดิหนูดำอ่ะ
ขอบคุณครับ
โมขอหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า
มึงได้อะไรบ้าง
ถอดรองเท้ามาหน่อยดิ
ต่อแถวให้หน่อย
แป๊บนึงนะครับ
หายแล้ว
โอเคหน้าเหมือนลิงแล้ว
ใครที่ได้ของสภาบ้างของกิจกรรมมาเอามาให้
กระเป๋าอะไร
เอาแค่นี่ไอ้ dog tag อะถ้าเกิดได้ dog tag กันมาก็มาแลก
dog tag
กระเป๋าอะไรครับ
dog tag อยู่ที่ใคร
มันแลกอะไรได้บ้างครับ
เอ่อ dog tag มันแลกเอ่อถ้ามีให้เลือกก็คือมีไอ้
กระเป๋า
สิบ speed ไอ้ถ้าเกิดเป็นรอบอันนี้เป็น dog tag อะไรถ้าเป็นดูไว้
ดูไว้ครับดูไว้ครับ
ถ้าดูไว้จะแลกได้คูณสองก็คือจะ speed loader ยี่สิบ
สามเจ็ดเจ็ด
อันนี้ให้อันนี้ให้เลือกนะจะเลือกเป็น speed loader ยี่สิบหรือว่าเป็นสิบ power shot
เชี่ย
หรือว่าจะเป็นสองเหรียญแพท
เชี่ย
คืออะไรนะ power shot อ่ะ
power shot คือมันจะ
power shot ไอ้ที่มันปั๊มอะปั๊มเลือดกับเกาะเพิ่มเพิ่ม
ใช่ ทีเดียวเต็มเลย
ทีเดียวอันนี้โหดมากเหมือนคิดว่าขอย่อมๆเลยนะ
เอาแม็ก
speed loader ดีกว่า
สิบอันแหละ
เอาเป็น
แม็กปืนคุ้มสุด
speed loader แสนอัน
เดี๋ยวพี่มีอันเดียวมีอันเดียวมีอันเดียว
มีสองค่ะมีสองได้สอง
dog tag ดูไว้นะพี่ของดูไว้นะ
สองของดูไว้ได้สองอันนะคะ
ต้องมีอีกครับ
พี่กิงกระเป๋าพี่กิง
คนอื่นน่าจะมีอีกนะ
รวมรวมมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวแจ้งนายกก่อนให้เขามา
โอเคได้ค่ะ
ต้องให้นายกนี่ครับผม
กระเป๋าแปดสี่แปดค่ะ
นี่ครับพี่
ครับ
ทำไมฟันผมเด่นวะ
โอ้ได้ส
ไงเมิร์ฟกระเป๋าอะไร
หกสิบอัน
แล้วกระเป๋าเก้าศูนย์
นี่ฟอร์แกงนะเนี่ยฟอร์แกงนะนี่
เก้าอะไรนะ
เก้าศูนย์เจ็ด
เวอร์ไหมไม่หน่อยครับขอภายใน
ไม่เน้นอยู่นานเน้นจบ
ถึงยังเลย
เฮ้ยว่าแต่
เออไม่เน้นทีแต่เน้นสุก
กระเป๋าอะไรคะ
พี่ชอบจบอยู่แล้วหนู
กระเป๋าอะไร
จะเอา
โอ้โอ้แม่
แปดหนึ่งสี่ครับแปดหนึ่งสี่ครับพี่โม
แปดหนึ่งสี่ค่ะ
สามเจ็ดห้าครับสามเจ็ดห้า
เดี๋ยวจะตายจะตายทันปะวะ
ได้ได้อะไรบ้าง
หนึ่งห้าสี่เจ็ด
ได้ speed speed
หกสิบ
จานจานจานอ่างเปา
ได้ speed สามได้หกสิบแบ็ค
ไม่รู้เรื่อง
เอ่อ
มีอีกเปล่ามี dog tag อีกเปล่า
หกสิบแบ็ค
กระเป๋า
มีได้ dog tag ปะล่ะ
ตอนนี้มีสามอ่ะมีปะล่ะ
เฮ้ยผมจะได้อ่างเปา
อ่ะ
หนึ่งห้าสี่เจ็ด
อยากได้อั่งเปา
พี่อยากได้ใช่ไหมจุ๊บเกิน
นี่ไงพี่ดิ๊กจุ๊บเกลอ่ะทีนึงได้อ่างเปา
อยากได้อั่งเปา
เลยจุ๊บเกลทีนึง
เฮ้ย
จริงเหรอ
จาน
จุ๊ม
ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคน
เอาสิ
ขอบคุณมาก
แล้วมึงอ่ะ
กูแถมท่าด้วย
เอาสิ
เมื่อไหร่ไม่เมื่อไหร่
เอาสี่จาน
เอาสิเฮีย
กระเป๋าหนึ่งห้าสี่เจ็ด
แต่กูไม่เคยทำเลย
จานโอ้ได้ละ ขอบคุณครับ
อันนี้จะจุ๊บหนู อันนี้จะจุ๊บหนูมิเกลเป็นเด็กน้อยนะ
สักทีเถอะ
มันสล็อตละ
นะครับ
มันมันวันละคน
อังเปาน้อยเก้าสิบสอง
ทำไมกูจุ๊บไปบนรถกูไม่เห็นได้เลยวะ
ยี่สิบยี่สิบมันเมิร์ฟเรายี่สิบเอ็ดแล้ว
ต้องพูดว่าอะไรนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บไปเกลอะ
จุ๊บมัวจุ๊บมัว
ยี่สิบเอ็ดกระเป๋า
มันใช้ยังไงวะอั่งเปาเนี่ยพี่ดิ
กดกดเข้าไปเล่นแล้วก็อันนี้เลย
ว่าเชียร์
เจ็ดห้าหนึ่งครับ
เพิ่มเพิ่มไปรอเพิ่มชื่อไว้เหรอ
ใช่ครับ
ตอนหาทำอะไร
ฝากฝากปูหน่อยดิ
อั่งเปา
โอ้ย
ไอ้ตู้ปันสุกเหรอ
เดี๋ยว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 สองเปล่านะเมื่อกี้
เฮ้ยสองเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
ยินอย่าบังไปเรียงหลังเลย
แซงอ่ะ
อันนี้ได้ด้วยไหมเนี่ย
กระเป๋า
มึงรอ
นายยังไม่ได้ยินน่ะ
จุ๊บ
แปดหนึ่งสี่ทิศทิศทิศฝากปูหน่อยดิเมื่อกี้ไปจบมาได้สามถุง
มันราคาลดลดลงไปเลย
เออทำไมราคามันลดวะแปลกไอ้ซีนขี้แตกจังวะ
ฝากก่อน
เปาหน่อยครับ
ต่ออ่างเปา
เนี่ย
หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
เขามีคนอย่างมึงอะสังคมไทยเล่นไม่ได้อยู่
ใคร บอกบีจีหิวตังค์ไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครหิวตังค์เลยทั้งนั้นอะ
มันหนึ่งเควะราคารถวะ
จุ๊
กูได้เท่าไหร่วะกูไม่ได้ดู
กูได้
สี่
อ่าโอเคงั้นไม่ดูทรงละสอง
มันจะมีหนึ่งหนึ่งเค
ไม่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 แล้วจุ๊บดีได้ดีเหรอ
มันไม่ได้เขียนข้างหน้าใช่ไหม
ไม่เขาได้บอกหรือเปล่าเจ้าตัว
กระเป๋าอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เปล่าอ่ะ
เป๋าสี่ครับ
พี่โม่เอาคอก่อน
ใคร ใครอยู่ว่าคอยไว้
โอ้ย
มาครับมาเอ่อทีมทีมมาว่าคอยทีมทีมทีม
เปิดไงอ่ะ
กระเป๋าอะไรไหนจุ๊บอ่ะ
ทีมเอาว่าคอยจันโจ
กระเป๋าหนึ่งแปดเก้าลูกสาว
เรียบร้อยกูซองเปล่าจองไม่ได้
เป๋าสี่บอกใครอ่ะ
จันโจจันโจจันโจ
สี่จาน
สองรอบแล้วนะ
หมดแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับลูก
แม่งเอ้ยทำไมวะ
ทำไมวะกำหมัด
ทำไมวะกูสาซ้อมจุ๊บ
หมดแล้วนะหมดแล้ว
กูชอบการอุตส่าห์ซ้อมจุ๊บมัวว่ะ
หมดไม่ได้หมดไม่ได้จะถึงพี่
ไม่ได้
หมดไม่ได้
เร็วเร็วเอาเป็นตังตังโอนก็ได้หกเจ็ดศูนย์
แต่ว่าไม่ได้สิเดี๋ยวมันคิดเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ
กดตังกดตังกดตัง
มาเลย
อะไรวะ
เกลพี่ได้ซองเปล่าพี่กดไม่ได้
อย่างนี้ไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละ
บ้าครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้ดูจะส่งให้ดูเกลเกลเรียก
ไม่รักอยากได้อ่างเปา
แล้วคือไม่ขึ้นคนเหรอ
ขายฟรีทำไมอ่ะ
เกลเรียกอะไรเดี๋ยวพี่จะส่งให้ดูพี่เปิดไม่ได้
หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า
พันสองใช่ไหมครับ
ก็ได้พี่
ใช่ครับ
เปล่าอีกแน่
เนี่ยเปิดไม่ได้
เปล่าของกูเนี่ย
เออมันขึ้นอยู่กับการจุ๊บ
พี่ทีซองเปล่า
โอ้โห
มีข้าวไหมมีข้าว
ขึ้นสล็อตเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นายดี
ขึ้นแล้วครับพี่เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเรามาขึ้นต่อ
ขอน้ำเบาหมอนหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า
เอาเป็นเงินสดด้วยได้ไหม
กลับด้วยรถตก
มา
เลย
ก็คือตอนมีดก็คือแบบถือกล้องทั้งวันน่ะก็คือไม่ได้เงินอ่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าขอบคุณนะไม่เอาเอาหมื่นนึง
อ่ะฮะ ทีม
ทีไป
ทีมลูก
คือถือคือถือกล้องทั้งวันไม่ได้เงิน
สองห้าพัน
ดิ
เป๋าสี่
สภาพ
น้อยใจอ่ะ
เฮ้ยเราเอา speed
สี่ครับ
speed โหลดเลยปะ
กล้องโง่ดูดิดูคนอื่นได้เงินหมดเลยอ่ะเกียวไม่ให้อ่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
ถือกล้องทั้งวันเลย
เป๋าสี่ครับสี่เลขสี่ตัวเดียว
หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า
ไอ้มือนี่เนี่ยเนี่ยพอไม่ได้ล่ามโซ่ไม่ได้ใส่แต่กล้อง
เป๋าอะไรครับเป๋าอะไรครับป๊าป๊านานา
กระเป๋าหนึ่งสองเก้าเจ็ดครับ
เออยังไม่ได้อั่งเปาเลยเว้ย
อัน นี้พ่อพี่เหรอ
Thank you
ยังไม่ได้อั่งเปาเลยเว้ย
แฟนแฟนมาม่าสิริ
ใช่
พี่จริงไม่ได้พี่พี่ได้ได้ซองเปล่าอ่ะดูดิ
โอ้ใครขับรถขึ้นมาบนมุ้งอ่ะ
มีใครล่ะมีไม่กี่คนหรอกที่ขับรถขึ้นมาได้นะ
เอา มาเลยหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า
อ่ะ เข้าไหม
โอเคนะขอบคุณนะ
ครับ ไหนจุ๊บมั่วก่อน จุ๊บมั่ว
จุ๊บอ่ะ